สวัสดีเพื่อนๆสายปั่นทุกท่านนะคะ มาวันนี้ไปลุยกันในเกม Fortune Tree ต้นไม้นำโชคจากค่าย PG นะคะเพื่อนๆวันนี้ต้นไม้ของเราจะนำโชคมาให้เราเท่าไหร่กี่พันกี่ร้อยนะคะ ก็ต้องมารอลุ้นกันอีกทีนะคะเพื่อนๆนะวันนี้ก็เอาทุนมาที่500นะคะเพื่อนๆจาก500จะงอกเงยมาเท่าไหร่เอ่ยวันนี้มาโอ้โหทุกคนโอ้วายช็อตนี้ยังไงเอ่ยครึ่งแผงไป 1,350 มารางวัลก้อนโต super mega ของเรา 2,062 โอ้โห โอ้โห นี่แค่กระเบด5นะคะเพื่อนๆ เข้ามาแป๊บเดียวได้มา 2,000 กว่า ปังไม่ปังก็ดูเอานะคะวันนี้เกมนี้ใครเคยเล่นบ้างนะคะเพื่อนๆเล่นกันแล้วดียังไงได้กันเท่าไหร่ก็มาบอกต่อกันด้วยละกันนะคะเพื่อนๆอยากให้จัดเบสอะไรเกมอะไรก็ขอมาได้นะคะเพื่อนๆนะเกมบางอันก็ยังไม่เคยลองนะคะแบบเกมไหนดีเกมไหนปังก็แนะนำกันมาได้นะคะจะได้ไปตามๆกันนะคะเพื่อนๆโอ้โห10กับ J ไหลไป50แหวนมาแหวนมาอุ้ยกรอบทองของเราไปโอ้โหแต่ละช็อตคือแบบโอ้โหทุกคนปังเกินมารางวัลก้อนโตของเรา super mega 1,471 โอ้โห โอ้โหโอ้โหปังเกินปุยมุ้ย กระเบด5นี่คือได้มา 3,900 แล้วอ่ะทุกคนทุน500เองนะคะเพื่อนๆไปดูกันที่เบส10นะคะเพื่อนๆจัดไปไม่รอช้านะคะไม่อยู่เฉยอยู่ที่เบสเดิมๆอยู่แล้วมาค่ะทุกคนได้หมุนฟรีไปจัดไปยังไงยังไงปื๊ด ได้ไปค่ะทุกคนได้ไปค่ะทุกคน ยังไงคะตัวคูณคือมาเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆ โอ้โห ใครที่เพิ่งจะเล่นแล้วมือใหม่มีทุนน้อยนะคะก็เริ่มจาก bet ต่ำๆก่อนได้เลยนะคะ bet 1 bet 2 bet 3ก็ว่ากันไปเริ่มมาเริ่มได้เมื่อไหร่ค่อยขยับ bet ขึ้นไปทีละนิดทีละหน่อยนะคะเพื่อนๆใครที่อยากตามไปเล่นไปปั่นก็นะใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะได้คอมเมนต์ทิ้งไว้ให้แล้วก็ไปลองตามกันดูละกัน ขอให้ได้ขอให้โดนกันทุกคนขอให้โชคดีกันทุกคนนะคะเพื่อนๆ อุ๊ยยังไงคะยังไงคะต้นไม้ทองของเราต้นไม้ทอง Fortune Tree นะคะทุกคนเกมตัวนี้ Fortune Tree นะคะยังไงเอ่ยมา โอ้โห โอ้โห ใครที่มีทุนเยอะทรัพย์เยอะก็คือจัดเบสสูงๆได้เลยนะคะเพื่อนๆเพราะเราไม่รู้ว่าแจ็คพอตก้อนโตมันจะมาตอนไหนนะคะเพื่อนๆถ้าเบสสูงได้ก็ต้องสูงไว้ก่อนต้องจัดไว้ก่อนนะคะเพื่อนๆ ตามนี้นะคะ ตามนี้นะคะโอ้โหตัวคูณคือแบบสวยงามเกิน ไหลมา ไหลกันปุยหลุยกันไปเอ้ย โอ้โห โอ้โห ต้นไม้ทองของเรา จัดไป จัดไป ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ด้วยนะคะ เพื่อไม่พลาดคลิปสนุกสนุกจะมีเกมสนุกสนุกเกมดีๆมาเล่นให้ดูทุกวันทุกวันนะคะเพื่อนๆก็ รวมๆได้อยู่ที่คูณ88ทุกคนวายวายวายมาค่ะรางวัลรวมของเรา880โอ้โห โอ้โห ก็ตามนี้นะคะเพื่อนๆ โอ้โห 4,700 กว่าแล้วอ่ะ จากทุนแค่500นะคะเพื่อนๆนะ โอ้โห ใครที่อยากตามไปเล่นไปปั่นไปลองดูนะคะเพื่อนๆใต้คอมเมนต์ได้เลย คอมเมนต์ทิ้งไว้ให้แล้วนะคะ ขอให้โชคดี ขอให้ได้ ขอให้โดนกันทุกคนละกัน โห วันนี้จะขอพอแค่นี้นะคะ แล้วตัวนี้คือฝากถอนออโต้ได้ 24 ชั่วโมงนะคะเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นจะขอตัวลาไปถอนก่อนละกัน บ๊ายบาย